มาดูเรื่องของโควิดกันบ้างนะคะพี่แอน คือปกติแล้วเนี่ย ปกติถ้ามีผู้เสียชีวิตจากโควิด แล้วก็เราส่งไปทำพิธีทางศาสนาก็มักจะต้องรีบเร่งในการที่จะต้องทำพิธีฌาปนกิจเลยเนี่ยนะคะ
อืม
ก็เป็นไปตามกฎที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเขามีการกำหนดไว้
ค่ะ
คือญาติเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมพิธีอะไรเลยด้วยซ้ำ
อืม
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะที่วัดบางบอนเนี่ยเขารับเผาศพนะคะผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดฟรีแล้วก็ทำพิธีให้ครบเลย โดยพระสงฆ์ก็จะสวมชุด PPE มีการทอดผ้าบังสุกุลให้กับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ไปดูเรื่องนี้อาจจะเป็นอีกความหวังหนึ่งของบรรดาญาติที่อยากจะส่งดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตนะคะ จากสถานการณ์โควิดเนี่ยแหละ ซึ่งสืบเนื่องจากกรณีการแพร่เชื้อของโควิด -19 แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเนี่ยนะคะ ซึ่งก็จำเป็นที่จะต้องใช้ฌาปนสถานหรือว่าเมรุในการเผาศพแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ญาติผู้เสียชีวิตก็จะไม่มีโอกาสได้ส่งวิญญาณของผู้เสียชีวิต แต่ว่าที่วัดบางบอนกทมเนี่ยนะคะ เขารับเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 แบบฟรี ก็คือไม่เสียค่าใช้จ่าย
อืม
แต่จุดแตกต่างเนี่ยนะคะ พี่แอนก็อยู่ตรงที่วัดแห่งนี้เขาจะเปิดโอกาสให้ญาติเนี่ยนะคะ ได้เข้ามาประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตภายใต้มาตรการที่มีการเว้นระยะห่าง
ค่ะ
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัย โดยมีเจ้าหน้าที่ของวัดเนี่ยควบคุมในแต่ละขั้นตอนแบบเข้มงวดคือกาดไม่ตกแน่นอน แล้วก็ไม่อนุญาตให้ญาติผู้เสียชีวิตเข้ามาภายในอาคารเผาศพแต่อย่างใดด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นายสนทนาแก้วมงคลสวัสดิ์เจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องการเผาศพของวัดนี้ก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า เมื่อรถบรรทุกศพจากบ้านผู้เสียชีวิตนะคะ หรือว่าอาจจะจากโรงพยาบาลก็ตามเนี่ย เคลื่อนมาถึงวัด ก็จะมีการนำร่างผู้เสียชีวิต ซึ่งเขาจะมีการปิดซีลอย่างดีเนี่ยนะคะ แล้วก็บรรจุลงในโลงเนี่ย จะยกขึ้นนะคะ ยกขึ้นแล้วก็เข้าเตาเผาทันที
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ย ผู้แทนญาติเพียงหนึ่งคนก็จะจุดธูปนะ คือเป็นการบอกเล่าดวงวิญญาณของผู้วายชน แล้วก็เริ่มการเผาศพพร้อมมีการทอดผ้าไตรบังสุกุล ซึ่งทางวัดเขาบอกว่า พิธีตรงนี้จะจัดให้อยู่ภายนอกอาคารเนี่ยนะคะ โดยคณะพระสงฆ์4รูป ก็จะสวมใส่ชุด PPE แล้วก็ทอดผ้าบังสุกุล แล้วก็เป็นการอุทิศส่วนกุศลนะคะ ให้กับบรรดาผู้ที่วายชน แล้วก็ญาติเนี่ยจะมีการกรวดน้ำนะคะ อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต ก็จะเป็นอันเสร็จพิธีจากนั้นพระสงฆ์ก็จะมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโดยรอบภายในตัวอาคาร และเมื่อเสร็จก็จะมีการฉีดพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ และถอดชุดนะคะ ทำความสะอาดร่างกายทันที โดยทางด้านของเจ้าอาวาสวัดบางบอนนะคะ พระครูปรีชาวุฒิกรเนี่ยบอกว่า วัดบางบอนเนี่ยคิดเสมอนะคะว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยเขาทุกข์อยู่แล้ว เมื่อเสียชีวิตญาติก็ทุกข์อีก
อืม
ดังนั้นวัดบางบอนจึงเปิดเผาศพโควิดฟรีนะคะแล้วก็เรียกว่าพิธีเนี่ยครบ แม้แต่พระสงฆ์สวดบังสกุลให้พรก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้เตาเผาศพที่สร้างมาเนี่ยก็เป็นปัจจัยจากชาวบ้านเมื่อชาวบ้านเดือดร้อนก็ต้องช่วยเหลือนะเป็นที่พึ่งของชาวบ้านตอนนี้ทางวัดยังขาดผ้าห่อศพนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมใครที่ฟังข่าวนี้อยู่นะคะแล้วก็อยากจะทำบุญเนี่ยนะคะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันเจ้าอาวาสท่านบอกเลยนะคะว่าสามารถบริจาคได้นะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย
อืม
ญาติเนี่ยเขาต้องเอาศพมาเผานะคะคือจะได้ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายอะไรคือช่วยๆกันนะคะให้ทุกคนในสังคมเนี่ยสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้
ค่ะ อืม